เช่นว่าอารมณ์ที่เราเคยจาก ตอนที่พ่อเสียชีวิตแม่เสียชีวิต พี่สาวน้องสาวเสียชีวิตหรือเราถูกกดดันถูกต่อว่าถูกด่าอารมณ์นั้นมันปรากฏพอสติดีขึ้นสมาธิดีขึ้นหน่อยมันไปดึงดีทีนี้ ไปดึงเรื่องนั้นขึ้นมาปุ๊บโอ้โหแต่เนี้ย ทีนี้พอสติดึงมาปุ๊บแล้วสติหลุด พอสติหลุดเนี่ยโทสะก็รับงานต่อ ถ้าโทสะรับงานต่อมันจะเกิดเครียดพยาบาทอาฆาตแล้วมันก็จะผลักสิ่งไม่ดีออกมา ทั้งๆที่เรื่องนั้นมันหมดไปแล้วอย่างนี้เป็นต้น ต้องการบอกว่าว่าวิธีการกำหนดอกุศลกับกำหนดกุศลมันต่างกัน ครูบาอาจารย์เขาจะรู้ว่าเอ๊ะอย่างเรายังอ่อนแอ จิตของเราจะเศร้าหมองง่ายเขาจะไม่ให้กำหนดเรื่องไม่ดีก่อน เขาจะให้กำหนดเรื่องกุศลที่เคยทำก่อน ให้เห็นว่าทานกุศลที่เคยทำศีลกุศลที่เคยทำหรือการฟังธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกำหนดกุศลและจิตที่เกิดขึ้นจากสิ่งดีๆจิตมันก็จะเกิดปราโมทย์ปีติใช่ไหม ทีนี้พอไปชำเลืองไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีเคยเกิดขึ้นมาปุ๊บ พอดูปุ๊บเดียวเนี่ยหน้ามันเริ่มเศร้าหมองก็จะให้เบรกเลย ให้มนสิการเบรกอย่าดูต่อ แล้วก็มาดูสิ่งที่ดีๆสลับ เนี่ยเขาสลับไปสลับมาดูดีมากกว่าแล้วดูไม่ดีน้อยกว่าแต่ดูเพื่อศึกษาไม่ใช่ดูเพื่อเสพ ขนาดดูเพื่อเพื่อเพื่อศึกษาแท้ๆมันยังหน้าตาหมองคล้ำเลย วันใดที่ไปดูสิ่งที่ไม่ดีที่เคยเกิดขึ้นกับตนเองในอดีต มันจะหมองคล้ำ บรรดาครูอาจารย์ทั้งหลายท่านก็จะสอนวิธีการ balance ในการดูแล้วในที่สุดจริงๆสามารถดูอกุศลดูบาปได้โดยชนิดที่ตนเองเข้าเข้าไม่เข้าไม่เข้าไปเสพบาปนั้น ก็เลยกลายเป็นผ่องใสแล้วก็จะไม่ฟุ้งซ่านไอ้พวกกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกก็ไม่ทำงาน กลุ่มอุปาทานคือกามฉันทะเป็นต้นเหล่านี้ก็ไม่ยึดติด แล้วก็จะไม่ผลักเข้ามาความชอบใจและไม่ชอบใจ และตัวลิษยาตนีทั้งหลายก็จะไม่เกิดขึ้นนี้เป็นต้น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็สอนหลักการปฏิบัติ ถ้าท่านทั้งหลายได้ครูอาจารย์ที่ท่านแนะวิธีแบบนี้ ดีเราก็จะสามารถเห็นตัวเราเองทั้งสองส่วน ทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดี และใจที่เข้าไปดูนั้นก็จะเป็นจิตที่มีสติสัมปชัญญะ ที่ไม่ไม่ไปไม่บาดเจ็บจากการดู ไม่บาดเจ็บถ้างั้นชีวิตเนี่ยมันจะบาดเจ็บนะไปดูดีปุ๊บก็ติดกับมัน พอต้องจากสิ่งเหล่านั้นมาก็เสียใจ ไม่อยากให้สิ่งนั้นมันผ่านไปพอดูไม่ดีปั๊บก็เครียดก็โกรธสรุปเลยสิ่งก็ได้ก็ได้อภิชา ชอบใจและโทมนัสก็เสียใจก็ได้ความชอบใจไม่ชอบใจชอบใจซึ่งว่าผิดหลักโดยหลักการจริงๆต้องได้มัชฌิมาปฏิปทาใช่ไหมได้หลักการตรงนี้ อันนี้ก็เป็นหลักแห่งการที่ มอง